พาไปดูบรรยากาศของการที่พี่น้องประชาชนค่ะในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะไปประกอบพิธีอุมเราะห์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะก็ถึงในส่วนของประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นายประเวศ มิตรสัน ผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกิจการพิเศษ สอบต.ร่วมกับบริษัท Intent Express นำผู้แสวงบุญฮัจญ์เล็กค่ะ หรือว่าอุมเราะห์จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน จากจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และสตูลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ และเป็นกลุ่มที่ทำดีมีคุณธรรมค่ะ เดินทางถึงเมืองมาดินะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการทำพิธีในเมืองมาดินะห์ ห้า วัน และก็ที่นครเมกกะเป็นเวลา แปด วัน จากนั้นค่ะ เมื่อทำพิธีอุมเราะห์เสร็จ ก็จะนำคณะไปทำกิจกรรมที่จังหวัดภูเก็ตอีก หก วัน การนำผู้แสวงบุญทำอุมเราะห์ครั้งนี้ค่ะ สอบต.ใช้งบประมาณทั้งหมด สิบสี่ ล้านบาท ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดหนัก โดยนายประเวศ มิตรเสนนะคะ ก็เผยด้วยค่ะว่าหลังจากการเตรียมการเพื่ออุมเราะห์ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทุกคนค่ะมีการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ผลจากการวางแผนคัดกรองกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบสอง คนพบ เอ ที เอ ขออภัยค่ะ พบว่าผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก เจ็ด คน เมื่อตรวจซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ พบ สอง ใน ห้า คนที่เป็นบวก สรุปแล้วค่ะ พบกลุ่มเป้าหมายไม่ได้ไปต่อ สี่ คน และก็เพิ่มอีก หนึ่ง คนจากการที่มะรอมค่ะ มีผลเป็นบวก มะรอมก็คือผู้ปกครองนั่นเองนะคะ มีผลเป็นบวก แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นลบ ซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมหลายขั้นตอนมากค่ะ อย่างระมัดระวัง ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาก่อนที่จะนำคณะออกเดินทางต่อไปค่ะ นางยูไมดายูโซะอายุ ห้าสิบห้า ปี สามีเสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลาก็กล่าวนะคะว่าดีใจมากค่ะที่ได้มาทำอุมเราะห์ก็ไม่คิดว่าจะได้มา หลังจากที่รู้ว่าจะได้มาก็ดีใจมากโดยเฉพาะการทำอุมเราะห์ช่วงโควิด สิบเก้า พอมาถึงก็ยิ่งดีใจที่สุด ขอบคุณอัลเลาะห์ค่ะที่ตอบรับดุอา ขอบคุณสอบต.ที่ให้โอกาสเป็นการเยียวยาที่ถูกใจที่สุดแล้วก็รอคอยมาโดยตลอด ขอบคุณทุกคนค่ะที่ให้ความช่วยเหลือด้วย